อ๋อ บิ๊กบิ๊กพี่น้องไซส์บิ๊กดิ อ๋อใหญ่เท่าใหญ่ว่าพี่น้องเอ้ย
แบบตีนัดจ้าละ
ตามมันนะ มาดิ โอ้ถึกหมูแม่นพี่น้องเอ้ย ถึกตัวละหมูแม่นนะนี่
ตรงไหนก็ตายละ
หาอีกแล้วว้ารอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
มู
กลางเกลียดอีกแล้ว งาม ใส่บิ๊กอีกแล้วพี่น้อง
อู้
โอ้
ทำ ทำบักใหญ่
มันมันเด้อเด้อ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง นี่พักกันไปใส่กับกับดักแล้วนะมันนี่นะ ใส่มันนี่พุ่นทางมันลงนี่
ออกมาฟิต
คอยมาในเด้อลังเล็กเขกมานพี่น้อง ไปนอนในนี่ มานำกันสี่คนมันนี่นะ เบิ่งวิธีใส่ก่อน รอลุ้นรอลุ้นเบิ่ง เมื่อคืนนี้จะไปยามพี่น้อย นี่นายเอาใส่ลงมันนี่เลยนะ ไปนะพูด
อย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยว น้องเล็กแขกมานพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ระวังขั้นโตเด้ออย่างนี้นะนี่ มันมีมากอันนี้นะ โอ้ มันกำลังจะเป็นมากแล้วนะ มันเป็นดอกแต่ว่ามันขั้นพี่น้อง โอ้ เต็มเลยดอกอันนี้นะ มันขั้นเด้ ใส่มันในอีกลังนี่นะ เดี๋ยวพี่น้อย รอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ คืนนี้จะไปยามพี่น้อง ถ้าเบิง ว่าจะถึกหรือบ่ถึกเด้อ เจอกัน ฮ้อนโอ้ ฮ้อนไหนมา มานแล้วมานแล้วพี่น้องนี่ โอ้ของแท้นี่นะ นี่ นางเล็กเก็กมานพี่น้องได้นกนี่ ใส่มันถึงนก ไปไปไป มาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง ลุ้นมาเข้าไปไป ได้นกแล้ว ใส่มันนี่ยังบันทึก ต้องปลาจะมุมกับซีขี
กระเพรา
เข้าไป ห้าม หนาวมือยากเฮ้ เฮ้ เย่ ใส่นี้ ดึงไปวัดพุ่นละ บ่ได้โต พี่น้อง เป็นอย่างนี้วะ กันเบอร์ล่างต่อไปมึง เบอร์ล่างต่อไปก่อน นกนี่กันเลย
อืม
กระพาย อ๋อ กระพายอีกแล้ว
ปลาเกลือใช่ไหม
กระพายอีกกระพายอีก
ปลาจ้ะ
เออ ใส่มันนี่
อืม ดีตี
คันเหรอ
เออ
อืมนี่คูณ เนี่ย
กับเล่นไหน
ได้คนแต่บ่ได้ตู บ่ได้กินอย่างนี้ เนาะ มันแล้วมันแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ อืม คุณ ว้า กลามันเกลียดเจ้พี่น้องนี่
อำมือชาลี
เกลียดเลยกลามันนะนี่ กินยาจนหมดนะ กลุ่มมือนี่นะ
กุรมือตายไปเนี่ยเนี่ย
นี่
ดำลึงปึ้งเลยทุกคน
นี่ โอ้หามบักใหญ่
ดำลึงปึ้งเลย
พุ่นลันโซงนางสามลังบ่ถือ หากมาถึกบนนี้โอ้มันมาได้เด้อ คำคูณแด่ เต็มที่สองมาแล้ว โอ้บ่ค่อยมีโนปานใดเนาะ เบิ่งนางได้ก็บ่ บ่ถึก แสดงว่าแม่นบ่ค่อยมีมันนู นึกไงออกเพิ่นเนื้อ มันนี่ก็ยังบ่กินเถอะ มา บ่ ตายพี่น้อง มัวแต่บงอยู่ ไปมันหมดอ่ะ ใส่นะ นี่ใส่มันนี่กับหายพี่น้อง หาก่อน มัน ไปก็ว่ารู้ อ๋อ ถูกเพียน อืมเดี๋ยวเราถึงจะหนึ่งงอกไง เห็นบ่บ่เห็นอ่ะ ขออนุญาตกับดักมันพี่น้อง
กับพวก
อ๋อ บิ๊กบิ๊กพี่น้องไซส์บิ๊กดิ อ๋อใหญ่เท่าใหญ่ว่าพี่น้องเอ้ย
แบบนี้นะจ้าละ
ใส่บิ๊กใส่บิ๊กเลยเห็นไหม โถ่ อืม อ๋อ โคตรใหญ่เลยพี่น้องใส่บิ๊ก เอ๊ะ โทรศัพท์นี่ก็ ไปดับแล้ว
อืมลงไป ไอ้ เราเอาแวดน้ำมือกับน้ำ
โคตรใหญ่พี่น้อง แท้
ลืมปึ้งเลย
หนึ่งปึงหลังปางเลยมั้ย โอ้นี่ มามามาหลุนลังต่อไปพี่น้อง
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อสบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง กำลังจะไปยามกับดัก
ยามกลับเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวว่าว่าเสียงไก่ปลาแคนฟำลายพี่น้อง
ขอหรือบ่มาขอพี่น้อง
แคนในต้นนี้ทางฝั่งนี้ต้น พุ่นดอกพุ่นแคนเนี่ยทางนี้แคนเนี่ยว่า ไก่ปลาบักลาย นี่
ยามเช้าจะไปปะไอ้เบิงเด้อ
นี่ทางนี้ก็แคน
บ่
ไป ไปยามกับดักก่อนพี่น้อง มาลุ้นมาลุ้นเบื้องนำกันว่าจะถึกบ่พี่น้อง เอ้ย อย่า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  เพี้ยนนะเพี้ยน หลง
โม่
เจอกันอยู่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นเบิ่งอยู่พุ่นเด้อ
อีคลี มันตา
คลิปรอ ว้าวพี่น้องนี่ ได้หางน้อยหน่อย ประมาณประมาณ
มึงเอาหลานะพี่น้อง
มันหานะนี่นะ
อะไรแป๊บ กับยูกับยู
กลับมาอีกแล้ววะ กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วนี่มันเอาใส่ไปนี่ ปลาจิเตลเลยเว้ย
โอเค
คลิปล้อ
อือ
อืม
กลับแล้วแน่
นี่รถคลิปวีเจกลับกันนี่
ฮัลโหล
ฝากอีกแล้วพี่น้อง อืม แดงนะมันนามันจะยันนี่นะมันรานะ กับไลค์กับไลค์กับไลค์ ไลค์อีกแล้วไลค์อีกแล้ว เรียนสแวตตักแวตอะไรนี้ เรียนมันคือโคตรเกที มาปูแวตสินะ กับไลค์อีก ซอกกลับมา ผู้เวียน เอาดีๆดิ เป็นไงแหละ นั่นแหละนั่นแหละนะรู้ชักแล้ว
อาเทียมด้วย
ไปกลับกันแล้วพี่น้อย เอา วันนี้ทึกแล้ว แต่ว่าตัวกับหายนี่ยังหาบ่เห็นเลย พุ่นมัน อยู่บนเอาใส่นะ หามาฮอดที่นี่บ่เห็น
อย่าไปไหมอย่าไปไหม ไปอย่าไป
ไปกันฝืนนี่ยังไง
มา
ไปกันฝืนนี่นายจะมันเปาะอันนั้นล่ะ
ไหน มามาชูสี
เห็นเลยพุ่น กลายเกลียดเลย โอ้เบิ่งแม่กลามันนะ มาดิ โอ้ถึกหมูเหมือนพี่น้องไง ถึกตัวละหมูเหมือนนะนี่
ตรงไหนจะตายล่ะ อาคาเตล่ะ
อ่านายอยู่ไกลที่ไหนนะเส้นไหน
อยู่ไหนครับ
เสกลับเปลี่ยนได้ไหน
อยู่ไหน
เนี่ยเดี๋ยวนะ ว้านี่ ลวกสักผักเลยพี่น้อยนี่ โอ้นูจะนี่แหละของเทนะ
จับ
มาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
สุดยอด บอลโลเต็มมาน
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น หลังนี้ก็ถึกซะ เรียบร้อยพุ่น ข้าวจั่วเลย ป้า โอ้น้ำอยู่น้ำอยู่ตรงนี้ เสียมในป้าอำเภอแวด ต้นขวดนี่ก็เริ่มแวดแล้ว ฮารไว้ก็หลีดีเลย
อะไร
แวดนี่ เอ้แวดจริงเลย
ป้าไม่จะไร
ขายอีกแล้วว้ารอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น มีลุ้นมีลุ้นอย่างนี้นะ กับดักไฮกับดักไฮพี่น้อย คอยเป็นลือลงไหนยอนเลยนะ นี่เอาใส่นี่ กับลายกับลาย อาจจะแวดแล้วแบบนี้ แวดก็ใส่จะเล่าแหละนี่กี่ซี่มันกี่
ล่ะ
เมื่อ
มือไอ้ หลอกเลย
เดี๋ยวนู้น นี่นะมันรู้ยะนี่สู้นะ
อืมเชื่อ
แต่เหรอนี่สู้ นี่คือรู้ยะมันกี่สู้ ก็ เพียนปลายจะสู้กันก็เคยสักเกิด
มู
กลางเกลียดอีกแล้ว กลางน้ำน้ำ เช็คเช็คเถอะ งาม ใส่บิ๊กอีกแล้วพี่น้อง
อู้
โอ้
ทำ ทำบักใหญ่
ขามขาม
<laughs>
โอ้เมื่อคืนนี่มันทึกตัวแม่พี่น้องตอนเช้าแล้วทึกตัว บักคำพี่น้องนี่ โอ้ มานมานหลังนี้นะผม
สุดยอด
ยอดสุดยอด ยอดอ่ะ
ป้าลูกหลานพวกท่านนี้
เอ๊ะอร่อยสิมันกันเนี่ย กินยามหมด
อยู่บุครู อยู่ไหนบุครู
มานมานหลังนี้นะ ผลงานทั้งหมดพี่น้องนี่
ไป อาปาอาละ
รวมทั้งเมื่อคืนนี้สอง
ตึงนก แต่เปล่าคือ
หก แปดสิบพอดีสิบตัว
ให้ยุกอองยานาสุอาปาเจนโอเนี้ย
ตัวใหญ่สองตัวแล้ว ใส่สอง
เราเอฟซี กันปลาได้
เดี๋ยวจะแบ่งกันพี่น้องสองคนนะ นี่นก
บ่รอแต่มานพี่น้อง
อ่ะจบคลิปซ้ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามมาเด้อ เจอกันคลิปต่อไป